นายนาวา จันทนสุรคน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายกิจการสาธารณะและความรับผิดชอบทางสังคม บริษัท sahaviriya สตีลอินดัสตรี จำกัด มหาชน หรือ เอสเอสไอ มอบอุปกรณ์ชุดปฏิบัติการสายตรวจ โดยมีพันตำรวจตรี อธิทัศน์ นิยมดี สารวัตรอำนวยการรักษาการในตำแหน่งสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรธงชัย เป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานด้านการจราจรของสถานีตำรวจภูธรธงชัย ที่มีไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน ซึ่งประกอบด้วย กรวยจราจร ป้ายไฟจราจร และวิทยุสื่อสาร รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามหมื่น บาท